ประกันชั้น 1 ของบริษัทไหนดีนะครับ วันนี้ครับผมเอาข้อมูลมาบอกแล้วกันนะครับ เพราะว่าคำถามเนี่ยมันมีใน keyword ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันนะฮะ สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมไปดู keyword หนึ่งเว้ยเขามีคน search อยู่นะ แล้วก็ ในระบบบอกว่าลองเอามาทำสิ น่าจะมีคนดูเยอะนะครับ ก็คือเกี่ยวกับประกันภัยชั้น 1 รถยนต์นะ แล้วเขาจะมีถามว่าชั้นไหนดีนะครับบริษัทไหนดี ประกันชั้น 1ของบริษัทไหนดีนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูแบบนี้เราต้องไปหาเว็บไซต์นะครับ ที่เขารวบรวมประกันหลาย ๆ เจ้า มาให้เราเปรียบเทียบแบบนี้เราจะดูได้ดีนะครับ ดีกว่าไปดูบริษัทแต่ละที่ไงเราต้องมาเทียบเองใช่ไหมถ้าเป็น อย่างประกัน .com เนี่ยเขารวบรวมเว้ยหลาย ๆ บริษัทหลายๆโบรกเกอร์เนี่ย แล้วก็เอามานำเสนอเราว่าให้เราเปรียบเทียบว่าอันไหนอันไหนดีอันไหนดีอันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะมา ให้ดูนะครับ preview ให้ดูนะครับของประกัน .com นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถ คลิกลิงก์แล้วก็เด้งมาหน้านี้เพื่อนๆก็สามารถดูประกันแล้วก็ซื้อประกันออนไลน์ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการช่วยตัดสินใจว่าบริษัทไหนดีเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คุณ ซึ่ง สิ่งที่จะแนะนำก็คือหา ซื้อที่แบบ บัตรเครดิตได้เว้ยผมว่าดีนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยรูดบัตรได้แน่นอน ผมเคยซื้อแหละ นะครับล่าสุดผมก็ซื้อประกันรถไปแล้วนะครับ มันรูดได้เว้ยนะครับ ก็นี่สูงสุดได้10 เดือนเลยนะเว้ยนะครับนี่บัตรเครดิตที่ร่วมรายการนะครับ มาดูกันถ้าคลิกหน้าแรกมาเนี่ยประกัน .com ก็จะประมาณนี้ครับ ลองดูสิ interface เขาแบบ ประมาณนี้เนาะ นี่แล้วก็จะมีตรงนี้ครับประกันชีวิตพรบอะไรก็ว่าไปชดเชยรายได้ แล้วก็มีอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็ที่ผมชอบอ่ะมันจะมีพวกประกันที่เป็นประกันพวก ขายของออนไลน์ด้วยเว้ยเอ้ยมันแปลกดีนะครับ แต่ว่าเรายังไม่พูดเนาะเรามาพูดเรื่องประกันรถยนต์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ซื้อประกันนะครับ แล้วก็ประกันรถยนต์นะครับ แล้วก็เป็นรายปีนะครับ รายปีลองดูซิทีนี้เพื่อนๆจะเป็นรถอะไรล่ะสมมุติเราเป็นรถน้ำมันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยววันนี้ลอง search ให้ดู2แบบนะครับ เป็นรถแบบ เก๋งนะครับ รถเก๋งอ่ะ4ประตูนะครับ4ประตูธรรมดาเลยนะครับ เลือก ปีหน่อยอ่ะสมมติเพิ่งออกรถปีที่แล้วครับ2023 ยี่ห้ออ่ะโตโยต้าเจ้าตลาดนะครับ สมมติผมซื้อเอาผ่านเลยกันมันรวยไปเอาแบบ รถที่เขาฮิตกันปีที่แล้วเป็นอะไรอ่ะ ไอ้นี่ไง เป็น โคโรล่าอาร์ติสโคโรล่าคอร์สฟอร์จูเนอร์ เอาอะไรดีเดี๋ยวนะเพื่อนๆ มันมีไอ้นี่ไหมอ่ะยาริสเอทีต้องมีดิวะ ยาริสเอที เวลอสเวลอสแล้วกันเวลอสขายดี สมมุติเราซื้อเวลอสไว้ซื้อเวลอสแล้วก็ลองหาชั้น1ซิ ปีแรกเขาแถมปีที่2ซื้อเองเนาะมาดูชั้น1ครับกดปึ๊บ ดูแผนประกันนะครับตรงนี้เลยนะครับชั้น2ยังไม่เอานะเพราะว่ารถยังใหม่อยู่นะครับ ควรจะซื้อชั้น1ก่อนเพราะว่ามันจะมี service ด้วยนะครับนี่ทีนี้เขาก็จะเรียบเรียงมาให้นะครับเยอะมากๆเห็นไหม ชั้น1เท่านั้นเลยนะครับยิ่งรถน้ำมันนี่แม่งเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยจะน้อยหน่อยนะครับเนี่ยรถน้ำมันนี่เฉพาะชั้น1นะครับ ก็จะมีการเปรียบเทียบนี่อันนี้เป็นของเมืองไทยนะครับเมืองไทยเห็นไหมเมืองไทย แล้วก็จะมีของ อินทรนะครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ มีคุ้มภัยโตเกียวเห็นไหมครับมีของแบบหลายบริษัทเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นซ่อมอู่นะครับเนี่ยเต็มไปหมดเลย เพื่อนๆก็เลือกที่เพื่อนๆชอบแล้วกันนะเอาผมเอาเรียงตาม อะไรดีวะ หาเองแล้วกันสมมติจะเทียบนะครับจะเทียบ เลื่อนลงมาจะเทียบเอาแบบที่ผมเคยเห็นหน่อยอย่างวิริยะเนี่ย เคยใช้บ่อยเปรียบเทียบปุ๊บ กับอันนี้แล้วกันนะครับประกันภัย กรุงเทพ ลองเปรียบเทียบนี่ระหว่าง 17,000 กับ 17,100 เปรียบเทียบแผนซิ มันมีการเปรียบเทียบที่ โอเคนะที่ชัดเจนอยู่นะถ้าเปรียบเทียบแบบนี้มันจะดูง่ายเว้ย มันจะได้รู้ว่าอะไรน่าสนใจเนี่ยซ่อมอู ทุน 630,000 เท่ากันนะแสนแสนอันนี้ทรัพย์สินอันนี้ประกันถึง5ล้านอันนี้2.5 ล้านเห็นไหมความแตกต่างเริ่มมาแล้ว อุบัติเหตุส่วนตัวอันนี้ 200,000 นี่ 50,000 ไหมครับ อันนี้ 200,000 นี่ 50,000 จะเห็นได้ว่า วิริยะเนี่ย จ่ายถูกกว่า100บาทแต่ว่า จะมีบางอันที่ ให้ราคาเยอะกว่าใช่ไหมครับ ที่จ่ายเยอะกว่านะเราก็ไปเอาอันที่มันเยอะกว่าก็กดซื้อเลยนะครับแล้วก็ สามารถกดเน็กไปนะครับ แล้วก็สามารถเลือกการชำระเป็นแบบรูดบัตรได้ด้วยนะจ๊ะ เป็นไงเยี่ยมไหม แล้วก็ถ้าว่าใบไหนที่มันไม่ร่วมรายการเราก็สามารถไปรูดกับไปขอผ่อนกับบัตรได้3เดือนเนี่ยส่วนใหญ่จะฟรีนะครับจะฟรีดอกเบี้ยนะครับไหมง่ายไหมง่ายเนาะ ทีนี้เรามาใหม่ สมมติเป็นรถไฟฟ้าบ้างผมเลือกหน้าใหม่ นี่รถไฟฟ้านะ เลือกปีที่แล้วนะครับเลือกยี่ห้อ เอาเป็น BYD แล้วกัน รุ่นมหานิยม Auto Extended Range นะฮะ แล้วก็ชั้นหนึ่งดูแผนสิ มีไหม ตุ๊ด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 นี่เห็นไหมครับมีเยอะไหมมีแต่ไม่เยอะมากแต่ก็โอเคนะครับ เพื่อนๆต้องดูตรงทุนนะครับทุนเนี่ย เพราะว่าแบต Atto 3นี่เท่าไหร่วะเดี๋ยวผม search ให้ดู Atto 3แบตเตอรี่ นะ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ที่เขาเคยประกาศไว้เมื่อปีที่แล้วนะครับ ราคาก็น่าจะไม่ต่างกันนี่65นะครับ 650,000นะครับแบต ตัววิ่งไกลนะครับทีนี้มาดูทุนนะ 650,000 ทุนนะครับ900,000นะรวมอื่นๆด้วยนะครับก็โอเคเห็นไหม ถ้ามันครอบคลุมขนาดนี้ก็โอเคแต่ถ้าเป็นชั้น2เนี่ยอาจจะไม่ถึงนะฮะ เพื่อนๆโอเคไหมเดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบธนชาติ กับเอาเป็นเดี๋ยวเอาที่มันใกล้เคียงกัน ธนชาติกับ วิริยะแล้วกันลองเปรียบเทียบสิ อันไหนให้ เยอะกว่ากันนะครับ ช้าจังเลย มาแล้วครับซ่อมห้างเหมือนกันนี่ครับทุนอันนี้ให้เยอะกว่าเห็นไหม ผมว่าไปเอาทางทุนเยอะกว่าดีกว่านะครับแล้วก็จ่ายแพงกว่าด้วยโอ้ยจ่ายถูกกว่าด้วย <laughs> วิริยะนี่เขาจ่ายถูกกว่านะครับเห็นไหม เยอะกว่าเท่ากันเยอะ น้อยกว่าตรงนี้น้อยกว่าเลย5 ล้านอันนี้10 ล้าน ประกันทรัพย์สินเยอะกว่าเพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วกันชั่งใจดูบุคคลทางนี้เยอะกว่าเว้ย มันก็จะมีข้อแตกต่างแหละนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับโอเคไหมประกัน .com work ไหม work นะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ที่นี่ครับ JS14 Artworks เนาะเพื่อนๆก็เข้ามาดูคลิปไหนชอบกดเข้ามาดูแล้วก็ สมัครสมาชิกกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมก็จะแปะลิงก์ Affiliate ให้นะครับที่คลิปที่เพื่อนๆดูเนาะก็เลื่อนลงมานะครับเนี่ย แปะได้เลยนะครับส่วนใครจะสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับสมัครได้เลยนะครับนี่แต่ว่าต้องรู้เรื่องของ คำเตือนนะครับใช้เท่าที่จำเป็นแล้วก็ชำระคืนได้แบบเต็มจำนวนตามกำหนดจะได้ไม่เสียดอกเบี้ย 16% ต่อปีตามเงื่อนไข ตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเขาจะให้ขึ้นคำเตือนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะ ทำธุรกรรมเรื่องการเงินน่ะ ขอสินเชื่อเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นเตือนไม่งั้นเดี๋ยวจะตะบะแตกนะครับใช้จนไม่ลืมหูลืมตาไม่ดูศักยภาพตัวเองนะครับแล้วก็เป็นหนี้ทีนี้ก็หนี้เสียสิครับนี่ประมาณนี้แล้วก็นี่บัตรเครดิตกดเข้าไปได้เลยนะครับชอบแบรนด์ไหนก็สามารถคลิกเข้าไปแล้วก็สมัครออนไลน์นะครับส่งเรื่องไปนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขารับเรื่องเขาก็ติดต่อกลับมาแล้วก็พูดคุยกันว่าจะทำยังไงต่อไปเนาะถึงจะสมัครได้นะครับส่วนไอ้ที่รูด 0% 3 เดือนกับบัตรได้เนี่ยก็จะมีที่ผมใช้ก็จะมีพวก TTB ครับTTB เนี่ยเราสามารถ 0% 3 เดือนกับบัตรได้แล้วก็เป็นของพวกแบรนด์ First Choice กรุงศรีเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าไปสมัครก่อนนะครับประมาณนี้ครับส่วนเรื่องของประกันเนี่ยเลือกเอาเองแล้วกันว่าชอบบริษัทไหนนะครับสวัสดีบ๊ายบายครับ